คลิปนี้มีคำหยาบคายและเสียงรบกวน แล้วก็เสียงพ่อเราด้วยนะอะฮูฮี
อ่ะเดี๋ยวพี่เรา
ผมไม่รู้อะ
มันมีผีหลายชนิดปีแต่ละชนิดมัน อะไรบ้างหรืออะไรบ้างเองก็ต้องหา
แต่พี่
กู ที่หนึ่ง
ลงมาด้วย
อย่าหวังเลยว่ากูจะออกจากรถอย่าหวัง
ล่าท้าผีเหรอ
ลงมาด้วย
เฮ้ย
เออ
เอาเครื่องวัดอุณหภูมิมาแล้วก็เอา
อ๋อล่า ไม่บอกอะไรว่าล่าท้าผี
อยู่ อ๋อ
ฮัลโหล
โหหรูขนาดนี้มีผีเหรอ
เปิดไฟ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  เฮ้ยอย่าไปกลัวเฮ้ยพี่อุ้มไปที่ตั้งค่าดิพี่
เหลือแล้ว
มีตั้งเปล่า
แต่
ไอ้ปิดไฟเล่นเลยวะ
ที่มันปิดเปิดไฟไว้
ไอ้ผีอ่า เออเออ
เฮ้ย เอ็มไอขึ้นเฮ้ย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 มันปาของใส่กูเฮ้ย
ฮัลโหล
อีปลาของใส่
แล้วมันปาของใส่หน้ากูข้างหน้ามีข้างหน้ามีเฮ้ยเฮ้ย
สวัสดี
พี่ผมเจอห้อง
เฮ้ย
ไอแอมคนไถ
อะไรไม่รู้อ่ะ พี่จะมาสำรวจหน่อย เนี่ย
Fuck you man
เอ้ยพี่มอสพี่มอส
มัน
เดี๋ยวด้านหลัง
อยู่ทางขวาอยู่ขวานี่อยู่ขวานี่
อะไร
ใครไม่ปิดไฟเล่นวะ
มึงจะปิดไฟหา
ไฟแตกไฟ
ไม่ใช่
พ่อ
แม่งเปิดไม่ได้ด้วยเปิดไม่
แตก บอกไฟ
ไม่ใช่
ได้ด้วย
เสียไฟมันแตกเมื่อกี้
ต้องไปหาเครื่องปั๊มไฟปั่นไฟ
เรียกกูไปได้เจอกันบนรถกูไปแล้ว
พี่แล้วห้องนี้มันคืออะไรวะ
โอเคครับ
ไอห้องอาบ
ประตูอัดหน้ากูหาไม่
ไอ้มันปิดประตูหน้าผมวะ
เลยอีกบางปิดแม่งเลย วิ่งไม่ได้ด้วยเว้ย
วิ่งได้
เอ๊ะเปิดไฟได้เปิดไฟได้เปิดไฟได้แล้ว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 เปิดไฟเปิดไฟ
อ๋อกด ของ
เฮ้ยตอนเนี้ยไอปีหนักสุดเลยปีกับ ไอ้มอสหนักสุดเลยตอนเนี้ย
ใช่พี่ผมเดิน
ใช่ใช่ใช่เพราะว่าเองเจอผีเยอะเกินเว้ย
เฮ้ย
ทำให้จิตตก
เฮ้ยเจอรอยนิ้วมือเจอรอยนิ้วมือแล้ว
อ่ะเดี๋ยวเอ้ยพี่ปีได้หยิบกล้องมาไหม
เฮ้ยกดวิ่งกดอะไรอ่ะ
ไปแล้ววางไปแล้ว
กดวิ่งกดอะไรอ่ะ
พี่ปีวางกล้องไว้ที่ไหนอะพี่
อ๋อ เลยชิบไปถึงแค่ผีมันกวน
หน้าประตูเลย เข้าอ่ะ
เออ
ตีนเหี้ย
เฮ้ยไปกับกูหน่อยไปกับกูหน่อย
ไม่ใช่พี่
กวนตีนจังวะไอ้สัส
ไปกับ
กูถามจริงนะกูยังไม่เจอผีเลยกูค่าสติรถเหรอวะ
กูเจอแล้วเมื่อกี้
แต่ผมก็ไม่เจอ
อยู่แถว
เออเราก่อนกูอยู่หลังสุดเนี่ย
โอ้ยมันอยู่ตรงนี้แน่นอน
เฮ้ยดับดับดับ ดับดับน้องมานี่น้องอยู่ตรงนี้น้องอยู่ตรงนี้น้องยืนตรงนี้น้องยืนตรงนี้เดี๋ยวพี่มา
อะ อะไรพี่ โอเค
เดี๋ยวพี่ไปนึง
ละวาง
ตรงนั้นมีผีเนาะ
เออ เขาอยู่แถวนี้เฮ้ยมึงทิ้งกูเอ้า
ไหนอ่ะ
เอ้ย ผมอยู่ตรงเนี้ยผมพี่มอสบอกให้ผมยืนอยู่ตรงเนี้ย
นี่เข้ามา
เข้าไปเพื่อนพี่
มาเข้ามา
โอเค พี่มอสเร็วโอเคผมไม่อยู่แล้ว
ไอ้ดับน้องไปเปิดไฟด
เข้ามาเข้ามา
เร็วพี่มันพี่
ิ
เฮ้ยมัน
ก็ไปเปิด
ขาด
ปาของ
ไฟดิน้อง
กูปาของใส่กู
รอพี่ผมใจจะขาดเลย
เอาได้แล้วพี่เปิดไฟได้เปิดไฟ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 เร็ว
เออพี่
เฮ้ยเสียง
มา
เออ
ออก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 น้องออกน้องออกโอเคน้องมาออกมาออกมาข้างนอก
ใครมี
มีใครเอาสมุด
เอ้ย
อินฟราเรดเข้าไป
โน้ต
เดี๋ยวผมวิ่งไป
ดู
วิ่งไปวิ่ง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 
มีใครเอา มีใครมีเอาสมุดโน้ตมาพี่มีใครเอาสมุดโน้ตมาปะ
วางไว้ข้างในแล้วอะตรง
สมุดโน้ตมีใคร เอา
โต๊ะกินข้าวตรงนั้นอะ
โอ้ย
ข้าว
กูหนักสุดเลยตอนเนี้ย ไอ้ดาฟมึง
ไอ้ชิบหายผีมันกวนตีนอีกแยะ
แปดแล้วนะ มันปาของใส่มึงใช่ไหมกูได้ยิน เฮ้ยเรา
ผีไม่งไปทันดับไฟกันจังวะ
กดอะไรใส่อ่ะสิ่งแรกเลยนะ
พี่วางสมุดตรงไหนเนี่ยพี่
มันเลือกไอ้นี่ตรงไหนอะมอสมันผีตรงไหน
ไหนมาเดี๋ยวกูพาไป
พี่เข้ามานี่พี่อ๋อผมเจอแล้ว ไหนกล้องอยู่ไหนวะกล้องตรงนี้
อันปลาของเรียกว่าอะไรนะ ตัวปลาของอ่ะ
ไม่รู้ผมจำไม่ได้
ที่ spirit box ป่าวะหรือว่าอะไร spirit box ไม่น่าใช่
เฮ้ยมาทุกคนมาทุกคนมาเฮ้ยเอ้ยแท็บ iPad อยู่ไหน iPad อยู่ไหน
โอ้อายเฮียเอ้ยกูอยากได้ภาษาไทย
iPad อยู่ที่ไหนพี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย กูเปิดเครื่องแล้วกูเปิดเครื่องแล้ว
พี่ iPad อยู่ที่
ถามก่อนแว่นตาผีทำงานปะ
มา
ครับ
มันต้องมีอะไรที่เออนี่ไงปลุกอะไรพวกนี้เนี่ยกูเจอแล้ว
ก็มี
เฮ้ยมากูเปิดเครื่องแล้วมาเปิดเครื่องตามกูมาคนนึงดิ
กาย
มึงจะทำอะไรหน้าประตูว่าปิดแม่งเลย
กำลังหาในการเอานี่อยู่เขาเรียกว่าอะไร
เดี๋ยวไป ไปช้า โดน
ผีไม่เรียนดับไฟเหลือเกิน
เขาเรียก ว่าผีเป็นประเภทอะไรไง ต้องแปลทีละคำทีละคำไหน
เก็บไป เอาแล้ว
นี้ไม่มีตรงนี้ไม่มี ไอเอ็มไอไม่ขึ้น
ดับไฟ ผีไม่ดับไฟกูมา
ขายแล้วแค่นี้
นี่นะ
ลงมา ลงไว้
หมดอะไรวะเนี่ย
ลง
ค่าเอ็มไอไม่ขึ้นว่ะค่าเอ็มไอไม่ขึ้น
ถ้าเอ็ม
โอโต้คอม กระดูกใครวะ ใครมาวางกระดูกแถวนี้
ตามแล้วไปตามแล้ว
แถมเก็บได้ด้วย เนี่ยกระดูก
เฮ้ย กระดูก มีกระดูก
ใครไม่รู้อะ
ชิบหายแล้วมึง
เนี่ยเจอกระดูกอะ
ก็เลยมันชิบหาย
มันอยู่ตรงห้องคอมอะมันอยู่ตรงห้องนอนอะ
ถูกใช่ปะน่าจะเป็นนี่
เออ
ต้องเลื่อนดูทีละอันทีละอันหรือว่า อะไร เอาหนึ่ง
เฮ้ยทุกคนมากลับไปก่อนกลับไปก่อนไปถ้าผมรู้แล้วผีเป็นแบบไหน มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
อะไร
มีกระดูกปีแล้วก็ ตาของ
เจอมีใครเจอน้ำดำยังมีใครเจอน้ำดำยัง
โอเค
ยัง
ตอนนี้ไอ้ดาร์ฟหนักสุดตอนเนี้ย
อ่ะ
ใช่
อ่า
ตามก่อน
เหลือ83ตอนเนี้ย
โถ
ไปพี่กลับกัน พี่อุ้มขึ้นมายังพี่อุ้มขึ้นมายัง
ค่า
เออ
ก็ไม่มีใครไปขึ้นกับกูว่า
F ขึ้นปะ ค่า F
เฮ้ยขึ้นมาใครน่ะ ขึ้นมาขึ้นมา
เอ้าแล้วทำไมเอ้า
ไปเลย ไปเลยพี่เรารู้แล้วเรารู้คำตอบแล้วพี่
เรารู้อะไรเราไม่รู้เลยเอ้า
อะไรอะ
รู้
อยู่มอดอะ
ขอ EMS ขอ EMS จอง
ไฟแช็ก
EMS นี่ไง EMS ไฟฉายเสร็จปุ๊บอะไรอ่ะ
ว่างเปล่าวะ
พี่ อะไรวะเนี่ยใครซื้อกุญแจอะไรมา
ไม่ประตูเปิดบ้านอะ
แกเปิดบ้าน เอา อินฟราเรดละกันอ่ะ มา
ผมเอาแค่ไฟฉายพอ อ่ะเดี๋ยวผมเอาหนังสือไปด้วยผมเอาหนังสือไปด้วย
อ๋อยัง drop ได้เนี่ยโอเค
จบกดอะไรอ่ะพี่
กด G
กดจี
มาเริ่มแล้วนะ
อ่ะพี่อุ้มตัวผีอะถือกล้องได้ไหม
แล้วกุญแจอะ
แท็บเล็ตอะ ไอ้วางไหม
กูไม่ได้กูมี3 อันแล้วดิ
มาพี่เดี๋ยวผมถือเองแท็บเล็ตอะ
คุณแจ
มอสกูแจไม่รับเลย
ผมก็ว่าทำไมไม่มีใครไปเก็บกุญแจเลย แล้วพี่ปีดูอันนี้ได้ไหมพี่ปีดูอันนี้ได้ไหมดูกล่อง
ใครเก็บกุญแจกูไป
ไม่ได้เก็บนะ
พี่
อ๋อ
ดูกล้องได้ไหม
อะ
ดูกล้อง
ได้นะพี่วาง
ดูกล้องอย่าเพิ่งดูกล้องเปิด
นี่กล้อง
เอาแท็บเล็ตมา
ดูกล้องเอาไป
ตอบมา
เฮ้ย8 องศานะเฮ้ยเมื่อกี้8 องศานะ
องศาได้ปะ
7แล้ว 7แล้ว7แล้ว7แล้ว
โอเค ไปแป๊บนึง
ไปไงโอเค
ป่ะน่าจะ เมื่อคนเล่นอังกฤษไม่เป็นมันเล่นเกมเฮียนี่
อยู่แถวนี้ มันอยู่แถวนี้มันอยู่แถวนี้มันไปแล้วมันไปแล้ว
โอเคหนาว หนาวนะหนาวนะ ถือกล้องแล้วก็ถือวิทยุ
พี่แล้วพี่จะให้ผมวางสมุดตรงไหน
กลางห้องไปเลย เยอะๆก็ปล่อยไปตรงนั้น
อืม
กล้องก่อน
ใครมาทิ้งอันนี้ไว้ตรงนี้วะเนี่ย
เอาไว้ตรงนี้ก่อน
เดินเข้ามาแม่ง7 องศาเลย เยือกเลย
คุณยิ่งต่ำมันยิ่งหนาว วางไอ้เหี้ย
โอ้ยไปก็ไม่เฮ้ยไปทีละโซนมาพร้อมกันมาพร้อมกัน
ตรงไหนอะ
โอ้ย7 องศาไอ้เหี้ยเมื่อกี้7 องศา
เดี๋ยวผมวิ่งไปหา
ใครเจอผีตรงไหนบอกด้วยกูเอากล้องไปวางพวกกับสมุด
เออมึงรอกูกรีดนั่นแหละ
ต้องชัดเจน
ตอนกรีด
ตอนกรีดเลย
พี่เดี๋ยวพี่จะกรีดจนไม้แตกอยู่
โอ้โหเหี้ย
ไอ้ไฟเปิด
โอ้โหห้องโถงนี้ไอ้เหี้ย
ไปเลยพี่เดี๋ยวผมนำเอง
เหมือนหนังเลยสัตว์
อะไรเนี่ยห้อง
อ่ะเนี่ยมาลงอาหาร
เยี่ยมผมมองจากมุมนี้คนหล่อนน่ะ เฮ้ยพี่
เฮ้ยไฟแตก
เหี้ย
ได้
เหี้ยระเบิด
ไปดับ
เหี้ยระเบิดเหี้ยระเบิด
คนหล่อนน่ะ
ทางนี้กลับที่เดิม
เอาด้วย
เราอยู่
ตัวละครที่เดินช้ากับเต่า แต่ฟางนั่นคืออะไร
พี่เรากดขึ้นดิเดี๋ยวมานี่เดี๋ยวมันจะลงไปขึ้น
สรุปมันหนาวจริงไหมนี่
เอาไง
ถ้าเดินเรากดที่แบบ
8 องศากูอยู่ไม่ได้อะไรไอ้เหี้ย นั่นแหละอุณหภูมิ
เซลเซียส
เซลเซียนใช่ กลับมาอยู่ฟาเรนไฮต์อ่ะ
อะไรทำไมตรงนี้มันติดไฟเด็กดู โว้แสบตา
แค่กระดูกไม่
แย่วกระดูก
เช็คต้องเช็ค
พี่เดี๋ยวผมเก็บมันได้ไหมเดี๋ยวไอ้กระดูกเนี่ย อ่ะผมเก็บแล้วแล้วมันก็หายไปเลย
พอเราถ้าเกิดเก็บเพิ่มมันจะหวงของมาก ตาน่าสงสัย กล้องเลย ใครมีสมุด
พี่เดี๋ยวผมวางสมุดด้วย
ไปตรงหน้ากล้อง
โอเค ปีนอุ้ยเว้ย
ถ้าสงสัยลองถามว่ามีไฟด้วยไอ้เหี้ย
ปีนไม่ได้ พี่เดี๋ยวผมวางตรงนี้เลย พี่วางกล้องตรงไหนวางหน้ากล้อง โอเค ผมวางบนโต๊ะตรงนี้นะ
ฟังเลย ก็ไปเอาวิทยุมาใช้
อย่า เอ้ย
วิทยุ
เรื่องกูไปเอาวิทยุอ่ะนะ ไป
ว้าวกูไปด้วยอย่าทิ้งกู
เออมองไกลๆงั้นชัดเจนดี ขอคนนึงรอกูก็ภูมิใจแล้วไอ้เหี้ย ไปอ่ะ
แล้วเสียงอะไรวะ
เฮ้ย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 
เปิดเลย
เอาเอ
ปะ
ไอสนใจเอา EMS ไปมั่งนะ EMS อยู่ที่พื้น
เอาไม่เอา
มีใครจะถือวิทยุแทนไหม กล้องแยกตาสองตาเลย
ได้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 วิทยุมันนั่นยังไงอ่ะ มันจะเปลี่ยนสีเหรอถ้าคลื่นมันแปลกอ่ะ ไปดิ กูเดินน้ำมา
พี่ไปแป๊บนึงนะ
กูโดน
ฉันมาทำอะไรที่นี่
ไอ้กูโดนจัมอีกแล้วไอ้เหี้ยไอ้พวกเหี้ย
แล้วพี่โดนจำแล้วรักแล้วลักษณะผีเป็นไง
ที่หลัง เหี้ยที่หลังกูจะไม่เล่นเกมผีกับพวกมึงแล้วไอ้เหี้ยถ้าปล่อยเติงอย่างนี้
เดี๋ยวเสียไป
Where you hear me? เฮ้ยอะไรอ่ะ มันบอกให้ไปทางนี้เราลองไปดูไหม
เนี่ย เปลี่ยนโต๊ะ
เฮ้ยทำไมตรงนู้นสว่างอยู่จุดเดียวอ่ะ
ฮะ
เมื่อกี้มันมืดนะ
เออ จริงจริง เฮ้ยอะไรวะน่ะ อ๋อตกใจ มันมีสวิตช์ไฟ
เฮ้ยเฮ้ยนี่ไงนี่ไงมันเล่นกูเล่นนี่ไงนี่ไง อุ้ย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 
ผี ผีไอผีด่างนี่แม่งทำลายข้าวของ
อุ้ยอุ้ย
ฟังมองไม่ค่อยออก
มาเด้อ
รีบเจอห้องอะไรไม่รู้อะ ที่มีมือถือแล้วมีโปรเจคที่เปิดไฟไหมวะ
มาโทรเลยโทรหาตำรวจ
โทรหาตำรวจ
เย้ยน่ากลัว มอสป่วยชวนกูแล้วก็ไม่มาไอ้เหี้ยให้คนตัวผี
Surprise, motherfucker.
เล่นบ้าไป
เหี้ยเจอแล้วเจอแล้วพี่ผี
เฮ้ย
ผี เหี้ย
นี่แหละ
เออ
ไปเถอะ ตามไปตรงนี้แหละ
เห็นแล้ว ตัวยาวๆหน้าขาว
อุ้ยหนังไก่ขึ้นหนังไก่ขึ้นอุ้ยขนลุก กูขนลุก
วิ่งดิรอยเฮียอะไรอะ
ๆพี่เร็ว พี่ปี
เออ
วิ่งดูหลังให้พี่ไป
มามามา มันนะพี่อุ้มตายเลยแล้วตอนนั้นก็จะทิ้งศพพี่อุ้มไว้ตรงนั้น
ใครตายคนแรกวะ
พี่อุ้ม
กูนี่ไอ้เหี้ยบอกได้อย่าให้กูทำ
เจอ
ผมเห็นหน้าอะไรเชี่ยไม่อะไรเดี๋ยวมันทีโพสใส่ผมเลยแต่เดี๋ยวผีอ่ะมันทีโพสใส่เลย
เถอะ
ผีไม่น่ากลัวเลยเฮียกูตกใจตรงที่แบบ
มึงไม่น่า
เฮ้ยกรีดดิ
ไว้เหี้ยมันโผล่มาข้างหน้ากูนี่
ผมตกใจที่ว่าเชี่ยไม่จู่ๆไม่ทีโพสใส่หน้าผมอะ
อ๋อ รู้แล้วรู้แล้วเพราะว่าอะไรรู้ไหมหลอดพี่หมดไง พวกเองไงพี่นำคนเดียวไง
ทีโพสใส่หน้า
โอ้ไม่นะโอ้นี่จังดูท่าที่โพสผีฆ่าตาย กูโดน
ไอ้เหี้ย
ผมเห็น
ท่าที่โพส
คือแบบ
นะตัวผีแม่งโคตร
ดิ
ตอนแรกไม่เห็นหรอก
เหมือนฟิกเกอร์ในดอเลยแต่แค่หน้าแม่งขาว
แต่พอหัน หน้าหันหลังมาเท่านั้นแหละ
อะไรพี่คืออะไรว่าผมเห็นพี่อ่ะเดินแม่งเดินใส่ผีอ่ะ
เดินนำไปแล้วกูดูกล้องด้วยเดิน
เออพี่อ่ะผมเห็นนะพี่อ่ะเดินแม่ง
กูบอกแล้วพวกมึงอะระแวงอะไรกันแทนที่จะมาอยู่
เดินใส่ผีเลยอ่ะ
กูดูกล้องไปด้วยกูไม่ต้องดูสองตาแยกกันไอ้ที่
กับกู ไอ้เหี้ยท้ามันกลัวเหี้ย
ตามมาเยอะ เอาหนึ่ง ถ้าอยากจะ
ผมเดินตามพี่อยู่อะแล้วผมก็เห็นพี่เลยผมถอยแล้วไม่ดีผมเห็นผีแล้วผมก็ถอยออกมา
เฮ้ยมึงอย่าบังกูจะแปล
แล้วพี่อะก็เดินกลับมาแล้วผมเห็นว่าพี่อะเดินเข้าตูดผีเลยอะ
ไปหาหลักฐานต่อไป
ไปต่อ
รู้ตำแหน่งผีแล้วนี่อยู่ตรงไหนอ่ะ
หรือว่าเราไปเก็บกระดูกตรงนั้น
เออกูว่ามันหัวของมันเลยโผล่ขึ้นมาเปล่า
เออผมไปเก็บกระดูกมันอะ
เออแล้วทำไมมันฆ่ากูอะ
กระดูกอยู่ตรงนั้นใช่ไหม เออ นึกคิดไปเลยถ้ากระดูกอยู่ตรงไหนแล้วเราเอากล้องไปตรงนั้นจะเห็นว่ามันอยู่ตรงนั้น สมุดก็ได้ทำงานด้วยค่า EMF ก็ขึ้นอุณหภูมิก็จะจัดจ้างกว่าเดิม
มาเข้ามาเข้ามาดู
นะ
เออกูอยู่หลังพวกมึง
เดี๋ยว
เฮ้ยไม่อยู่ด้วยเอาพี่มาเล่นต่อพี่มาเล่นต่อเลยเลย
เฮ้ย
เร็วเร็วเร็วตามมาให้พี่เล่นต่อเลยเลยเลย
ไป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 
ยังมอสอาจจะมามันชักเป้า
ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe กดกระดิ่งด้วยก็ดีนะครับ